โอ้ เฮ้ย ฟิล์มก้าวและฟิล์ม และฟิล์ม สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา สวัสดีครับผม
ดีค่ะ โฟกัสเองค่ะทุกคน
ฟิล์มเองนะครับเพื่อนๆ
เพื่อนๆนะคะเห็นพวกเรามาอยู่อย่างนี้ก็น่าจะรู้กันแล้วค่ะว่าวันนี้พวกเราจะมาทำอะไรกัน
อ่านจากชื่อคลิปเพื่อนๆก็รู้เลยนะครับผมตอนนี้เราอยู่กันในกล่องกระดาษใช่ไหมโฟกัส
ใช่ค่ะทุกคนวันนี้ ใช่ค่ะทุกคนวัน
แล้วคืนนี้เราจะมาเอาตัวรอดในกล่องกระดาษกัน1 คืน
และ
แล้วเราจะให้เพื่อนๆนะครับดูนะครับว่า
บ้านกล่องกระดาษ
ห้องเราจะเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆนี่นะครับและนี่ก็คือกล่องกระดาษของเรานะครับเราจะเอานี้มาปิดนะครับทุกคน ไป โอ้ย เอาโฟกัสเอาอันนี้มาปิดตรงนี้ โอเคอ่ะครับมีจะยื่นให้โฟกัสนะ
โอเค
โอเคโฟกัสก็ปิดชิ้นสุดท้ายไปที่เรียบร้อยนะทุกคนตอนนี้เพื่อนๆนะครับก็อยู่ในบ้านกล่องกระดาษของเรานะครับผม
ใช่ค่ะทุกคนอ่ะ
โอ้ ย
เดี๋ยวเรานะคะก็จะพาเพื่อนๆมาดูกันนะคะทุกคนว่าในบ้านกล่องกระดาษเนี่ยเราเนี่ยมีอะไรบ้างก่อนนี่ค่ะแล้วส่วนนี้ก็เลยก็จะมีทีวีนะคะทุกคนที่
เดี๋ยวความ นี่ครับผมทีวีนะครับผมซึ่งสามารถเล่นเกมนี่นะนี่คือเกมของเรานะครับผม
ใช่เป็นเกม มี Nintendo นะคะทุกคนแล้วก็อันนี้นะคะ
อันนี้เป็น PlayStation นะอยากเล่นอันไหนก็เลือกเล่นได้เลยนะแต่ถ้าเกิดสมมติเราเล่นเกมเบื่อแล้วนะครับเราก็สามารถดูหนังได้นะครับผมทุกคน
ใช่ ใช่ค่ะ ได้ค่ะแล้วก็นี่มีรูบิกด้วยนะคะ
ฮารูบิกน่
นี
ี่
นะคะก็ต่อไป
แล้วก็อันนี้ก็เป็นของกินของเรานะครับก็จะเป็นป๊อปคอร์นนะวันนี้ผมว่าวันนี้เราจะมาดูอะไรเราจะมาดูหนังกันใช่ไหมโฟกัสเราก็กินไปด้วย
ถังใหญ่มาก ใช่ค่ะทุกคนแล้วก็มีนี่รูบิกยักษ์
นี่โคตรเจ๋งอ่ะอันนี้เป็นที่วางป๊อปคอร์นถังป๊อปคอร์นแล้วใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะทุกคนต่อไปนี่ทุกคนคะบอกเลยค่ะว่าอยู่ดีๆเราแบบว่า
อันนี้เป็นอะไร โอ้โห
น่าจะอิ่มแน่นะคะทุกคนเพราะนี่เรามีทั้งขนมมีทั้งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วก็มีน้ำนะคะทุกคน
ใช่ครับทุกคนนี่บอกเลยนะคืนนี้เราไม่มีทางหิวอย่างแน่นอนและดูข้างหลังซ่อนอยู่ก็คือ กาน้ำร้อนนะครับ
กาน้ำร้อนค่ะ
นี่ยังไม่เสียบปลั๊กนั้นทุกคนโอเค
แล้วก็เป็นโซฟาแล้วก็มีตรงนี้ค่ะ
โซฟาฮึบกระโดดเฮ้ย
แล้วก็สามารถนอนได้นะคะทุกคน
ใช่ครับผมห้องกล่องกระดาษของเราก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน
ไป ใช่ค่ะทุกคนไปกันบ้านนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มใช้ชีวิตกันเลยดีกว่าค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย
เลยนี่เราจะไปเริ่มเล่นเกมกันก่อนค่ะทุกคน
มา
เกมนี้ก็จะเป็นเกมตีกลองนั่นเองค่ะ
ใช่เดี๋ยวโฟกัสเล่นโชว์เลยดีกว่า
มา แบบเซียนการตีกลองมากมา
นี่เอามาเกมมาแล้วนะ
ตึง ตึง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 
เฮ้ย โอ้ เฮ้ย ตีขอบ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 ฟ้าขอบไอ้ต้องตีรั้วตีรั้วตีรั้ว เอ๊ะอ้าว ตีไม่ทัน เฮ้ย โฟกัสไม่เซียน นี่เดี๋ยวผมเล่นให้ดู
มา
มาทุกคนเดี๋ยวรอบนี้นะครับจะมาดูผมเล่นกันดีกว่าขอเลือกเพลงก่อนนี่ไงผมจะเล่นเพลงนี้โพตูลูฟอร์จูนคุกกี้ตุงตุงตุงตุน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 ตุงตุงตุงตุนตุนโหดปะ
มาค่ะ ตื้อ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  ตื้อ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 
ไอ้นี่ต้องรัว
ไอ้แม่ โอ้เจอคะแนนเยอะเนี่ย
ตายแล้วพิมว่าพิมพอกันดีกว่าอายเพื่อนจังเลยอ่ะเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูของกินเราดีกว่าโฟกัสตอนนี้พี่มีหิวแล้ว
เหมือนกันไป
พร้อมไหม
พอ
พร้อม พร้อมไหมพร้อมไหม
ไป
ไปเพื่อนๆครับโฟกัสไหนเราบอกเพื่อนๆสิว่าขนมของเราเนี่ยมีอะไรกินบ้าง
โอ้โหมีเต็มเลยค่ะทุกคนนี่เลย
วันนี้โฟกัสหิวหรือยัง
หิวเหมือนกันค่ะ
โฟกัสจะกินอะไร
นี่ก็อยากกินนี่
ก็จะกินมาม่า
บะหมี่
อ๋อก็จะกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเหรอ
ใช่ค่ะ
ก็จะกินรสไหน
รสนี้ละกันนี่
บอกเลยนะออกเกือบทุกคลิปแต่ปอนยังไม่เข้าเลยครับ
นี่ค่ะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปต้มกันตรงนี้ดีกว่านี่
นี่นะนี่เพื่อนๆอย่าลืมเรามีการน้ำร้อนนะครับก็น้ำก็เติมมา เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนี่นั้นเรามาเริ่มต้มเลยดีกว่านะครับเวลาเพื่อนๆต้มน้ำร้อนเนี่ยเพื่อนๆก็ต้อง
ระวัง
ระวังน้ำร้อนลวกนะครับผมถ้าเกิดไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนี่ยเราไปดูคลิปเตือนภัยน้ำร้อนลวกของช่องโฟกัสแอนด์แฟมิลี่แก๊งได้นะครับทุกคน โฟกัสระหว่างเรารอน้ำร้อนเดือดทำอะไรดี
นั่งเหรอ
ความจุบดีกว่า
โอเคป่ะ
มา
ไอ้จุดอะไรอ่ะ
ความจุบกี่เป้าดี
ห้าเป้าเอ้ยสิบเป้า
5เป้า 10เป้า
10เป้า
ถ้าเกิดฟิล์มชนะโฟกัสเนี่ย ฟิล์มจะแย่งโฟกัสกินมาม่า1คำ ถ้าเกิดฟิล์มแพ้เนี่ยกัสกินมาม่าฟิล์ม1คำโอเคป่ะคำใหญ่เลยอะ
อ่าได้
พอไหม ทุกคนนะครับเป็นสักขีพยานนะครับว่าใครจะโดนแย่งกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับผม
มายางยิงยาวปากกระเป๋ายิง
พูดกันสับสนไป ชุบ มาแล้ว5เป้าโอ้โหโฟกัสครบ5แล้ว
เขาบอก10เป้า
ฮะ
พวกเขาบอก10 เป้า
10 เป้าเอาไปดิ ฟิล์ม8ฟิล์ม9และฟิล์ม และฟิล์ม ตอนนี้9-4โฟกัสมาเร็วๆโฟกัสเธอมาเธอมาเธอมา
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ฮะเธอมาเธอมา
ออกแล้วออกแล้ว
ฟิล์มจะออกกระดาษละกัน
ยาวยาวชุบ หก
เฮ้ย
เจ็ด
โอ้ย
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ใช่ละ ไม่เอาไม่บอกแล้วไอ้ยิงจบ ครบ10ฟิล์มได้แย่งโฟกัสกี
ไม่เอาอ่ะไม่เอา
อะไรโฟกัสแพ้เพื่อนเป็นพยานใช่ไหมใช่ไหมเห็นไหมงั้นโฟกัสจะโดนฟิล์มแย่งไอ้โฟกัสเนี่ยจะโดนฟิล์มแย่งกินมาว่า1คำ
เย้ มาตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะ
มาได้แล้ว โฟกัสเทเลยนะแต่ก็ต้องระวังนะเพื่อนๆอย่างนี้
ค่ะ นี่
อุ้ยกระเทไปก่อนเลยเหรอ
ใช
อุ้ย
่
เอามาวางไว้เลย
ก็
จากนั้นเราก็จะรอให้เส้นอืด
วางไว้ที่เดิม ใช่โห
อุ้ยตัก
โอเค
มา โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม
โอเคค่ะ
มาแต่โฟกัสอย่าลืมที่เราปังอยู่กัน10เป้าเมื่อกี้
มาแบ่งก็ได้แบ่งก็ได้มา
ฟิล์มจะขอคำหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มา และนี่ก็คือคำหนึ่งของผมนะครับทุกคน คำหนึ่งพื้นลำพัง อะไรครับเนี่ย นี่ไงคำหนึ่งนี่ มองกล้องมองกล้องเอาก่อนนะ
หยุดแล้วหยุดแล้ว
อ๋อเราเล่นโอ้โห เอาคำนิดเดียวก็พอ
โอ้คำใหญ่ก็ได้
ชิมชิมไงชิมชิม
คำใหญ่อ๋อโอเค
ชิมชิมไง
คำใหญ่ก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
อ่ะก็ถือไว้อันนี้ก็ถือไว้ อันนี้ของการ์ด ไม่ใช่
เอ๊
เนี่ยผมก็แย่งของการ์ดกินหนึ่งคำ
นี่ค่ะ
อร่อยดี นะทุกคนครับงั้นเดี๋ยวเราจะมาพักกินอันนี้กันก่อนนะครับทุกคนเพราะตอนนี้หิวมากเลยนะครับคืนนี้กินอะไรให้อิ่มแล้วเราก็จะไป ทานกันต่อดีถ้าเกิดเรากินเสร็จแล้วโฟกัส
ไปไหนเดียว ไป
ไปดูหนังไหม
ได้
โอเคแต่เราขอกินนี้อิ่มหมดแล้วครับทุกคนไป โอ้ โอ้ยตอนนี้ก็ใช้คำว่าอิ่มใช้ได้เลยนะครับทุกคน ไปโฟกัสต่อไปเราไปดูหนังกันดีกว่า
ไป
ไปกันเพื่อนตามมานี่ไอเราก็เล่นเกมเสร็จแล้วใช่ไหมโฟกัส
ใช่ค่ะ ต่อไปเราจะมา ดูหนังกัน แล้วเรานะคะไม่ได้ดูหนังธรรมดาเราจะมากินนี่กันด้วยค่ะทุกคนป๊อปคอร์นถังยักษ์
ไป เอาโฟกัสอยากดูอะไร
อยากดูโฟกัสแอนด์ฟิล์มอ่ะ
หรอ
อยากดูแบบวันนี่ไง
นี่ไง
โห
เนี่ยผมชอบดูคลิปนี้มากเลยโฟกัสที่เพื่อนๆเนี่ยมาเที่ยวบ้านเวสมันใช่ไหมแล้วมีต้นคริสต์มาสอยู่ข้างหน้าเต็นท์เนี่ยสวยมากแล้วก็ค้นหาดูดี
เหมือนกัน ไม่ใช่ บ้านอีนิด
เอาเหรออันนี้ก็บ้านนี้มาหาบ้านอีนิดไงมาโฟกัสเราพอเราจะดูเนี้ยไปด้วยใช่ไหมเราก็จะกินอะไร
ป๊อปคอร์นถังยักษ์ไปด้วยนะคะ
อันนี้ไปครับ แล้วตรงนี้ไง ไปเปิดเลยเมื่อกี้เราก็เพิ่งกินมาใช่ไหมแต่ยังไม่อิ่มอันนี้เขาเรียกว่ากินเล่นๆนะครับทุกคน
นี่อยู่คนละคำ
ฮะ
นี่อยู่คนละคำ
ผมไม่ได้กินพอดีวันนี้ไปชุบกันนะครับ
มาแล้วมา
เนาะ
โอ้ คุยต้องกินมาสวยอะ
นี่ไงแล้วก็เต็นท์สวยมากคลิปนี้ใครยังไม่ได้ดูนะครับอย่าลืมนะครับผมไปดูด้วยนะครับ
อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะคะ
อ๋อบ้านอีกไง ใช่ไหม
โอ้ มันตัวอะไร โอ้ สีสันอุ้ยคนตรงกลางสวยมากเลยอ่ะ
แน่ ไม่เห็นสวยเลย
อย่าทำอะไรดู โอ้
อือหือ
โอ้ กินนี้ของหมดแล้ว ก็เดี๋ยวจะไม่เซอร์ไพรส์สิเดี๋ยวเราออกมาให้ดู
โอเค นี่เป็นเกมอะไรเนี่ยกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับแล้วก็ดูหนังกันจบไม่ที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วตอนนี้ผมก็เริ่มง่วงแล้วนะทุกคนกันง่วงยัง
ใช่ค่ะทุกคน ง่วงมากค่ะตอนนี้กินไปง่วงไปนะคะทุกคนก็
ครับ
นะก่อนที่เราจะจบคลิปเนี่ยเราก็มีคำถามมาเพื่อนๆนะคะทุกคน
ก็คือว่าถ้าเกิดเพื่อนเนี่ย
ติดอยู่
ติดอยู่ในกล่องกระดาษ1คืนเนี่ยเพื่อนๆนะครับจะทำกิจกรรมอะไรบ้างนะครับผมอย่าลืมมาบอกพวกเรานะครับผม
เพื่อนๆ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทุกคนสวัสดีค่ะพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดใครนะคะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะส่วนพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบายผมนอนก่อนนะฝันดีลืมแปรงฟันด้วยนะครับทุกคน
บ๊ายบายค่ะ
ผมนอนละ
มาแล้ว
นอนละ
มาแล้ว มาแล้ว
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรเพื่อในความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน